ข้าพเจ้าชื่ออมรรัตน์ เที่ยงบุญ รหัสประจำตัว 65-11-30 คลิปนี้จะขอถ่ายทอดประสบการณ์ที่สามารถยังกำลังจิตกำลังใจให้ถึงพระสกิทาคามีมรรค สิ่งที่ปฏิบัติในกิจวัตรประจำวันนะคะ ก็คือตั้งแต่ตื่นนอน คือจะกำหนดลมหายใจเข้าออกพร้อมกับการจับภาพพระ และอธิษฐานขอไปนิพพานเพียงจุดเดียว แล้วก็สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ ส่วนการกำหนดในการนั่งสมาธิก็จะขอสมาทานพระกรรมฐานก่อนทุกครั้งนะคะ แล้วค่อยเริ่มนั่งสมาธิ ทุกครั้งก็จะท่องคาถารวมจิตนะคะ พุทธังเมฆนิมิตจิตตังมะอาอุ ธัมมังเมฆนิมิตจิตตังอุอามะ สังฆังเมฆนิมิตจิตตังอามะอุ พร้อมกับจับภาพพระนะคะ แล้วท่องจนจิตเริ่มเป็นสมาธิ ก็จะสังเกตนะคะ คือมันก็เป็นบางครั้งอะค่ะ บางครั้งก็เห็นลมหายใจอะค่ะ เล็กเรียวลงเรียวลง แล้วก็เล็ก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 ลง จนลมหายใจมันไม่มีแล้วอะค่ะ แล้วก็บางครั้งก็ได้ยินเสียง คนข้างๆบ้านเขาคุยกัน แต่เสียงนั้นก็ไม่ทำให้เรารำคาญในเสียงอะค่ะ ก็คือสามารถนั่งสมาธิต่อได้เลย โดยที่จิตเราไม่หวั่นไหวในกับ ที่เขาพูดกันอยู่ข้างนอกอะค่ะ แล้วก็ตลอดระยะเวลาที่เข้ามาในกลุ่มนี้อะค่ะ ก็ฝึกปฏิบัติต่อเนื่องมาตลอด สามารถเห็นภาพพระได้ชัดเจนขึ้นนะคะ แต่ก็ยังไม่สามารถเห็นท่านเคลื่อนไหวได้ เห็นว่าท่าน สว่างไสวในจิตของเราอะค่ะ แต่ก็ไม่ตื่นเต้น แล้วอะค่ะ เมื่อก่อนก็คือจะตื่นเต้นมาก โอ้ ทำไม เราเห็นภาพท่านชัดจังไม่ได้ตลอดนะคะ แต่ก็เป็น เพราะกำลังจิตของสมาธิ อาจจะเป็นได้อะค่ะ ในระหว่างวันนะคะ ก็จะทำงาน บ้าง แล้วก็เวลาที่ไม่ได้ทำงานก็มีบ้างอะค่ะ แล้วก็เวลา ที่เราทำงานก็จะเปิดธรรมะขององค์หลวงพ่ออะค่ะ ในห้องทำงาน ส่วนแม่ก็จะคอยเปิดให้เราฟังตลอดอะค่ะ ไม่ได้ ส่วนวันไหนที่เราแบบว่า ว่างจริงๆก็คือแอบมานั่งสมาธิ แล้วก็นั่งภาวนาจับภาพพระ แล้วก็ฟังดร.โรจน์สลับกันบ้างค่ะ แล้วก็พิจารณาธรรมที่อาจารย์ดร.โรจน์ได้ สอนไว้อะค่ะ แล้วบางครั้งก็ มีครั้งหนึ่งก็คือแอบสงสัยอยู่อะค่ะว่า เอ๊ะ ทำไมการปฏิบัตินี้มันได้ไวจังเลยเนาะ จากพระโสดาบัน สกิทาคามีจนถึงอนาคามี คือ มีความคิดว่าเราจะขอแค่พระสกิทาคามีไปก่อนได้ไหม พระอนาคามีเราคงจะไม่สามารถปฏิบัติได้แน่นอนนะคะ แต่พอวันพุธ อาจารย์ดร.โรจน์ได้มาพูดจนดิฉัน ปลดล็อกความคิดเลยอะค่ะ เพราะดิฉันยัง อยู่ในระหว่างแบบ การครองเรือนอยู่ ก็สงสัยว่า ก็ สังเกตตัวเองอยู่อะค่ะว่า เอ๊ะ อารมณ์ของเรามันก็รู้สึกน้อยลงนะ ปกติดิฉันก็จะแยกกับแฟนนอนนะคะ ตั้งแต่มีลูก 12 ขวบ ตั้งแต่มีลูกจน จะเข้าปีที่ 12 แล้วค่ะ ก็คือจะแยกกันอยู่เพราะแฟนนอนกรนนะคะ แต่ก็มีความสัมพันธ์กันเดือนละครั้งหรือว่า2เดือนครั้งอะไรเงี้ย คือน้อยมาก แต่ก็มีนานๆทีก็มีแบบ มีอารมณ์บ้างค่ะ แล้วก็ใช้พิจารณาร่างกายว่าร่างกายนี้เป็นของสกปรกนะ ลอกเนื้อลอกหนังออกมาก็มีแต่เนื้อมีแต่เอ็นมีแต่กระดูก ตับไตไส้พุง โอ้โห ล้วนแล้วน่าเกลียดน่ากลัวไม่น่าดู น่าขยะแขยงอะค่ะ ก็พิจารณาไปเรื่อยๆ เห็นเลือดเนื้อ เห็นเลือด เห็นเนื้อ เห็นอะไรที่มันตุบตับตุบตับอยู่ในท้องตัวเองแล้วก็ สามารถระงับได้ แล้วก็พยายาม โน้มน้าวให้แฟนเข้ามาปฏิบัตินะคะ ก็คือ แฟนจะเป็นคนติดเหล้า แล้วก็เที่ยวบ้างอะค่ะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากๆ คือตั้งแต่เข้ามา ปฏิบัตินะคะ โดยจนเข้าถึงซึ่งพระโสดาบันก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะ ก็แฟนก็เที่ยวน้อยลง หันมากินเหล้าที่บ้าน กิจการก็ดีขึ้นดีขึ้นนะคะ ก็หลังจากที่ กลับมาจากการประชุมที่กรุงเทพที่อาจารย์ดร.โรจน์มา ก็ยอดขายกิจการก็ดีขึ้นดีขึ้นเลยอะค่ะ ส่วนความโกรธก็ยังมีอยู่นะคะ แต่เราสามารถระงับได้ ไวขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถ วางได้ไวขึ้นกว่าเมื่อก่อน ก็คือเห็นทุกข์เข้ามา ก็รีบเคลียร์จิตเคลียร์ใจ พยายามไม่ให้มีอารมณ์ขุ่นมัว แต่บางครั้งมันก็แวบเข้ามา ก็พยายามดึงภาพ องค์พระท่านเข้ามาในจิตในใจ แล้วก็ขอพระเมตตาขอพระบารมีแผ่บุญนะคะ ตามสเต็ปของ ในกลุ่มอะค่ะ แล้วก็ทุกวันนะคะ ก็จะเอาจิตไปกราบองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า และองค์หลวงพ่อปาน หลวงพ่อฤๅษีลิงดำนะคะ บนพระนิพพาน แล้วหลังจากนั้นก็ไปอยู่ที่ ก็กำหนดจิตของตัวเองไปอยู่บนพระนิพพานนะคะ คือปกติก็คือจะกำหนดองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่บนหน้าวิมานของเรา แล้วก็มีองค์หลวงพ่อปาน หลวงพ่อฤๅษีอะค่ะ จะประกบข้างค่ะ แล้วก็เวลาเรานั่งสมาธิอยู่บนวิมานเนี้ย เราก็จะสามารถเห็นท่านได้ แล้วก็เหมือนว่าเราอยู่บนในวิมานของเราก็คือ จะ คือจิตเราก็คือสามารถเห็นได้ทั้งสองอย่างเนี้ยค่ะ อยู่ทั้งวิมานแล้วก็เห็นทั้งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งหลวงพ่อแล้วก็หลวงพ่อปาน อย่างนี้ก็ทำอยู่อะค่ะ ก็คิดว่าทำแบบนี้ดีกว่าจิตเราจะไปกราบท่านที่พระนิพพานบนวิมานท่าน แล้วก็เราค่อยมาอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรากำหนดตรงวิมาน คิดว่า ทั้งเราจะได้เห็นทั้งท่านอยู่บนในวิมานเรา แล้วก็ เราอยู่ในวิมานของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และก็สิ่งที่ช่วยให้การปฏิบัติได้ดีขึ้นนะคะ ก็คือ การใช้พรหมวิหารนะคะ คือการได้มีโอกาสมาสอนลูกศิษย์ ครูที่ปรึกษาท่านก็ช่วยเหลือ แล้วก็มีการให้กำลังใจกันมาตลอดเลยอะค่ะ ทุกครั้งที่เราเห็นข้อความลูกศิษย์มาก็คือเตรียมเลยอะค่ะ เตรียมจิตเตรียมใจเลย แล้วก็นั่งสมาธิขออาราธนาพระบารมีองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์หลวงพ่อช่วยคุมจิตคุมใจ ขอให้ตอบการบ้านลูกศิษย์ได้ตรงตามถูกจริต ตรงจิตตรงใจของผู้ปฏิบัติด้วยเถิดเจ้าค่ะ แล้วจากนั้นก็ นั่งสมาธิ แล้วก็พอจิตรวมเห็นภาพใสขึ้นใสขึ้น คือทำบ่อยอะค่ะ จนรู้สึกว่าตอนนี้รู้สึกว่า เห็นจิตของตัวเองใสอัตโนมัติ ก็คือรู้เลยว่าจิตเขาเริ่มใสขึ้น แล้วก็จะออกจากสมาธิ แล้วก็ ขออนุญาตอ่านการบ้าน แล้วก็ตอบการบ้านไปเลยอะค่ะ ส่วนการตอบการบ้าน ก็คือ ก็บางครั้งก็แปลกใจว่าตัวเองตอบการบ้านได้ยังไงอะค่ะ ก็เหมือนที่อาจารย์ท่านอื่นๆได้บอกว่าเดี๋ยวเราก็ตอบได้เองอะไรอย่างเงี้ย มัน เราก็เพิ่งมาอ๋อ มันเป็นอย่างนี้เองอะค่ะ ค่ะ ก็สุดท้ายนี้ นะคะ ต้องขอ น้อมกราบองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์หลวงพ่อปาน องค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ อาจารย์ดร.โรจน์ และคณะอาจารย์ที่สอนความเป็นครู พร้อมกับครูทุกท่านที่มีจิตอาสามาร่วมกันรับใช้พระพุทธศาสนาในครั้งนี้ด้วยนะคะ กราบอนุโมทนาสาธุ สาธุ สาธุ ในทุกๆประการด้วยนะคะ สาธุ สาธุค่ะ